คุณหนุ่มกรรชัยฟ้องคุณเบียร์ The Voice
<laughs> เออนะ
ที่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะขีดอย่างไร ขีดปิดอย่างไรให้คนรู้ว่าฟ้องใคร
อ่า อ่า
นางสาวพัดก็ชื่อคุณเบียร์
อ่า
เขาชื่อจริงอะไรพัดอะไรสักอย่างนึงอะ
ครับ
หรือจุด Voice ก็คือเบียร์ The Voice นะคะคนฟ้องคือในภูดิตกำเนิดพลอยก็คือคุณหนุ่มกรรชัยนั่นแหละ
อืม
ก็ฟ้องคุณเบียร์จากกรณีคือเรื่องคุณทรายสกอตน่ะประเด็นดราม่าคุณทรายสกอตอะไปไปมามาปุ๊บเฮ้ยทำคุณหนุ่มกับคุณเบียร์
อืม
The Voice เป็นคู่กรณีกั่น
อ๋อที ฝ่ายหนึ่งบอกว่าทำไมทำแต่เรื่องผัวเมียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ทำเรื่องดีๆบ้างเหรออ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า ใช่ใช่ คุณหนุ่มก็แบบเฮ้ยไม่ใช่ปั๊บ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 เบียร์ก็บอกเบียร์ไม่ได้หมายถึงพี่หนุ่มหมายถึงคนอื่นแล้วทีเนี้ยเขาไปให้คนกลางคือผู้จัดการคุณเบียร์ชื่อคุณดิว
อืมอืม
มาเป็นตัวกลางอ่ะส่งข้อความส่งอะไรมาทางไลน์ปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณหนุ่มก็บอกเฮ้ยผมไม่ได้ขอโทษเบียร์นะแต่ผมอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นเบียร์ก็เอาแชทมาเปิดเลยแล้วเปิดไม่หยุดแล้วก็ใช้คำบางคำที่ทนายคงมองแล้วล่ะว่าเป็นการดูหมิ่นประมาทคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยฟ้องเธอชื่อพัสรนันท์
อืมอืม อืม อืม อืม
<laughs> ชื่ออ่านยากมาก เพราะว่าเห็นตัวคำว่าพัดข้างหน้าไหมพี่กอง
อืม
เบลอเบลอแบบใดให้คนรู้ว่าฟ้องใครพัสรเบียร์พัสรนันท์หรือเบียร์ The Voice นะคะ
อืม
แล้วก็คุณหนุ่มเองก็โพสต์ค่ะคอมเมนต์น่ะใต้โพสต์ว่าผมไม่ได้ฟ้องเพื่อเรียกเงินหรือค่าเสียหายนะครับผมฟ้องเพื่อให้มีโทษจำคุกสถานเดียว
อืม โอ้โห
ถ้าผมชนะต่อให้ลงอาญานะต่อให้รอลงอาญานะคุณก็จะมีประวัติอาชญากรรมเป็นชนักติดหลังไว้จะได้คอยระวังตัวเองไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
โอ้
โอ้ แรงอยู่นะ
พี่หนุ่มเอาจริงนะเนี่ยพี่หนุ่มเอาตายเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
แรงอยู่ ไม่ทั้งที่มันไม่ได้เป็นประเด็นของทั้งคู่ด้วยนะมันเป็นประเด็นนั่นอะของคุณทรายสกอต
อืม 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 อ่า
แต่ดูเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาไว้นะบางเรื่องเราไม่ต้องไปสุดตัว บางเรื่องนะคือเสพเอาความบันเทิงแต่ถ้าเสพจริงจังมาแนวหน้าออนไลน์ของเราเราก็จะมีข่าวบันเทิงให้ดูด้วย
อ่า
อย่าแบบแสดงความเห็นอะไรแนวนี้เพราะว่าครุฑสามารถจะบินไปหาบ้านท่านได้ตลอดเวลานะ
อืม อืม
ความเห็นต้องระมัดระวังด้วย